กองวิชาการและแผนงานเทศบาลเมืองหัวหินนะคะ ประชุมคณะกรรมการพัฒนาการทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองหัวหิน ซึ่งเป็นแผนพัฒนา 3 ปีนะคะ ระหว่างปี 2558 ถึง 2560 เวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ค่ะ ที่ห้องประชุมนเรศดำริสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน นายนพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อจะทำร่างแผนพัฒนา 3 ปี หลังได้รับการแต่งตั้งตามคำสั่งเทศบาลเมืองหัวหินลงวันที่ 22 สิงหาคม 2557 มีรองนายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีประธานสภาสมาชิกสภาเทศบาลรองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการพร้อมผู้ทรงคุณวุฒิและผู้แทนประชาคมเมืองร่วมการประชุมค่ะ โดยมีนางอุบลพึ่งแพงผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน เป็นเลขานุการกล่าวรายงานค่ะ การประชุมครั้งนี้นะคะได้กำหนดแนวทางการพัฒนาท้องถิ่นร่วมจัดทำร่างแผนพัฒนาเสนอแนะ แนวทางการพัฒนาการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการจัดทำร่างแผนพัฒนา พิจารณาร่างแผนพัฒนาและร่างแผนการดำเนินงาน ให้ความเห็นชอบ ขอบข่ายและรายละเอียดตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยค่ะ ซึ่งการปฏิบัตินะคะ 6 ยุทธศาสตร์ประกอบด้วยการพัฒนาท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยยุทธศาสตร์นี้เป็นแนวทางการพัฒนาที่ปรับปรุงบำรุงรักษาเส้นทางคมนาคม การจราจรและการไฟฟ้าสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกและปลอดภัยในการคมนาคม เพิ่มเติมการก่อสร้างถนนคสลและรางยูคสลซอยหน้าบ้านดาบละอ ชุมชนเนินดินแดง และก่อสร้างถนนคสลพร้อมท่อระบายน้ำถนนเลียบคลองพระราชดำริ ด้านทิศตะวันตก ยุทธศาสตร์ที่ 3 นะคะ ก็คือการพัฒนาการศึกษาศาสนาวัฒนธรรม และนันทนาการ การพัฒนาสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ในการยกระดับมาตรฐานสุขาภิบาล พัฒนาสวัสดิการสังคมชุมชนและคุณภาพชีวิต และการพัฒนาการบริหารและบริการค่ะ
ซึ่งคำถนนของเรานั้นนะครับก็ถือ